เนี่ย200กว่าคนแล้วก็มีอีก
เกือบ300แล้วที่ลง
200กว่าคนแล้วแล้วก็
รถข้างล่างกับรถข้างบนต่างกันไงคะหรือว่ามัน
อ๋อ เขาลง
มีตอนที่ไปสวนผึ้งแล้วก็เอา ภาพ ปีอันนี้600,000
ไม่รู้กี่แสนเพราะว่าไม่ได้ลงตัวนี้
อันนี้ก็คือเขาพาเราไปดูรถขยะที่จะ
อันนี้โฟนหนึ่งนี่โฟน
อ่ะแต่พี่ไม่ได้ไปแต่เพื่อนเพื่อนที่มาวันนี้มีไป
อืม
ที่
ลูกค้ามั้ง
อ๋อลูกค้าโอเค
ลูกค้าอันนี้ก็เพื่อนพี่
อ๋อโอเคลูกค้า
ไปแค่ไปถ่ายรูปโชว์นะ
ตู้น้ำมันเป็นยังไง
ตู้น้ำมันเป็นอย่างนี้
อ๋อมันไม่มีตู้เพียวๆเหรอพี่
เดี๋ยวกำลังหาอยู่
นี่ไง
พี่ไม่ได้เห็นเออ
กำลัง
นี่ไงตู้น้ำมัน
นี่นี่
นี่จัดงานที่ไหน
อันนี้ไปจัดที่ลงเรือที่ไอคอนไซไอที่เอเชียทีค
เอเชียทีค
เมื่อปีมีนาปีที่แล้ว
มีนาปีแล้ว
ค่ะ
จัดลงเรือ จัดกิจกรรมลงเรือ
เฮ้ย เนี่ยมีกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยที่แบบเนี่ยคุยกันแบบโอ้ย กลุ่ม คือโปรเขาบอกว่าโปรเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกสัปดาห์ เดี๋ยวพี่ก๊อปโปรก่อน มันเลื่อนไปเยอะมากเลยเดี๋ยวก่อนนะ
ได้ไหมอ่ะ
อันนี้ก็เสียงดัง อันนี้ก็คนดัง
แล้วไปจิงโจ้มันคนละสีอ่ะ
อันนี้เขาเพิ่งเปลี่ยน อันนี้ตั้งแต่แรกๆครับ อันนี้ผมทำตั้งแต่แรกๆ อันนี้มาใหม่ เปลี่ยนใหม่
อืม
ก็
โอเคเดี๋ยวเราไปเอาของให้รอแป๊บ
อัน
ใช่ค่ะตู้น้ำมันใช่แล้วก็
ตู้หยอดเหรียญน้ำมัน
ของหนูอ่ะอันนั้นนะเขาวที่เราที่ลงไปเมื่อธันวาปี63ก็คือได้เงินคืนมาหมดแล้วพอได้เงินคืนมาหมดแล้วหนูก็ถามเพื่อนว่าแบบโอเคไหมแบบ
อืม
ไว้ใจได้หรือเปล่าทุกคนได้เงินคืนไหมอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนบอกว่าก็ได้ปกตินะอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าถ้าไฟจะลงเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยโอเคเปล่าเขาก็บอกก็แล้วแต่ถ้ามันได้แบบว่า อย่างที่บริษัทเขากำหนดอย่างเงี้ยมันก็ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าญาติเขาก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยก็เลยตัดสินใจที่จะลงเพิ่มเพราะอันเนี้ยมันคือเหมือนเขาตั้งโปรว่าโปร1 ล้านแต่ลด50%ก็คือเหลือ500,000แล้วก็ได้ iPad mini หนึ่งเครื่องแล้วก็ได้ทองหนึ่งบาท
ก็มีผลประโยชน์ต่างๆเข้ามาเสนอ
ใช่แต่ของหนูก็คือไม่เอา iPad mini เขาก็หักเป็นเงินไปส่วนทองหนึ่งบาทที่ตอนแรกจะไปเอาที่ โรงแรมเขาบอกว่าวันที่13วันเกิดเขาเขาเลี้ยงวันเกิดค่อยมาเอา ก็เลยบอกว่าโอเควันที่13ค่อยมาเอาสรุปว่าวันที่4เนี่ยก็คือไม่มียอดเข้าค่ะยังมันจะเป็นยอดแค่ ปันผล50,000จากที่ก้อนแรกที่ได้แต่ว่าอันล่าสุดก็คือไม่ได้ใช่ค่ะ
ไม่ได้ ก็คือตั้งแต่ต้นเดือนมีนามาเนี่ย
ใช่ค่ะก็คือ
ทุกคนไม่ได้ปันผลแล้วถูกไหม
ไม่ได้ใช่ไม่รู้ว่าทุกคนหรือเปล่านะคะ
เพราะว่าเห็นคนอื่นก็เหมือนกันบอกว่าต้นเดือนมีตั้งแต่มีนาเนี่ยไม่ได้ปันผลแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ยัง
ก็เหมือนกันทุกคนใช่ไหมคะ อ๋องั้นก็ อาจจะใช่
ยังหวังว่าได้สักปีนึงเราได้ทุนคืนเราก็ยัง คือไม่ถึงคือต้องปีกว่าแล้วพอไปเพิ่มมาเงี้ยก็สัก2 ปีนะไม่ต้อง5 ปีหรอก2 ปีก็คิดว่าถ้าเขามีปัญหาเราก็ทนได้ละกรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาอ๋อใช่ใช่
เป็นชื่อบริษัทหรือว่าเป็นชื่อบุคคล
ชื่อ ทั้งบริษัททั้งบุคคลน่ะบริษัท Aussie Oil และบุคคลประธานนี่ก็คือนายโชคไอ้นายโชคเดชะเนี่ย ลงไปนะคะ เกือบ2 ล้าน สองครั้งสามครั้งค่ะ ครั้งแรกเลยมิถุนาปีที่แล้ว
ลงทุน
ก็มีเพื่อนคนหนึ่งแนะนำเข้ามา ที่แรกไม่สนใจกลัวค่ะเพราะโดนประสิทธิ์เจียวกกโกงมาแล้ว
อ๋อ
ก็เรียกว่าเราจะไม่เอาแล้ว
ครับ
แล้วทีนี้เขาก็เชียร์เขาบอกโอ้ยตรงเนี้ยเขาผ่อนทั้งต้นทั้งดอกเขาไม่ได้ให้แต่ดอกมันอย่างไอ้นายประสิทธิ์เจียวกกพอเราลงเนี่ยแหมทั้งต้นทั้งดอกรายเดือนทุกวันที่5เขาจะจ่ายให้เราเลยแต่เช้าเลยไม่บางทีกลางดึกเขาก็ให้มาแล้วตี 1ตี 2
อืม
เที่ยวนี้ไม่ได้เนี่ยฮะมันถึงเป็นแล้วเขาก็หนีไปก็ได้มาเรื่อยๆได้มาเป็นรายเดือนเรื่อยๆคือเขารวมว่า
มาเรื่อย
จ่ายให้5 ปีอ่ะนี่แค่5-6 เดือนไปแล้วที่5
ๆอ๋อต้องจ่าย
ห้าทุกเดือน
ห้าที่ผ่านมา
ที่5 ทุกเดือน แล้วเสร็จแล้วก็ไม่จ่ายอ้างนู่นว่าไฟล่มงั้นอย่างนี้อะไร
แล้ววันที่ห้าที่ผ่านมาไม่มา
ซึ่งไม่รู้ว่าจริงๆคืออะไรจริงๆคือเขาฮุบเงินแล้วก็ไปแล้วไง ก็ได้50,000
50,000เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง50,000 50,000ก็เขาบอก5 ปี
อ๋อ
เราก็นึกว่าโอ้เราก็ได้กำไรเยอะนะ
เราก็ได้
ไม่ได้ถอนไม่ได้เขาจะเป็นสัญญาที่เขาเอาไว้ทั้งก้อนไปมาเพิ่มอีก200,000
แล้วเราก็เพิ่มตัง
200,000 2 รอบ100,000อีก1 รอบเป็นลูกชายไปเข้าไปแล้วก็หวังได้รายเดือนออกมาอีก5 ปี ไม่ได้ต้นเลย <laughs> วันที่5นี้ไม่ให้แล้วก็โดนแล้วอ่ะมันถอนไม่ได้อยู่แล้วไงในสัญญามันเขาไม่ได้ให้ถอนเขาให้รายเดือนอย่างนี้
5 ปีในสัญญา
ถ้าให้ทุกเดือนเดือนละ ทุกเดือน
5 ปีถึงได้
ก็คือ5 ปีจบ
จบ